การครับ
นมัสการครับ หลวงตาแต้ม เลขปลดหนี้บ่แม่นเลขติดหนี้บ่ครับหลวงตา
<laughs> เลขปลดหนี้
ฮะ
เลขพุทธนี่
โอ้
เลขปลดหนี้หรือว่าเลขเพิ่มหนี้ครับหลวงตา
เลขปลดหนี้เลขปลด เนี่ย
งวดที่แล้วเป็นจังไดนะครับ เห็นว่า
ผิดแต้มเดียวยังวะ
ฮะ
ผิดแต้มหนึง
ผิดแต้มหนึ่ง
ผิดแต้มหนึ่งกับสมกับฉายาหลวงตาเนาะหลวงตาแต้ม แม่นมาครับหลวงตา
แม่น
ตั้งชื่อให้ถึกเป๊ะนะเนาะ <laughs> หลวงตาแต้มผิดแต้มเดียว
โอ้เลขตัวเดียวเนาะ16 17เลย
บ่มีตัวออกติเฮือนหลวงตา
เอ้ยมันจะตัวออกมันบ่ออกจากกันเลย
ว่านั่นก็97 98บ่ค่ะ
เออ
เบิดตัวออกติหลวงตาก็บ่ออกตัวอื่นเนี่ย16 17เป็นแม่นเนาะ
เออ
งวดนี้ได้ครับหลวงตาเป็นจังไดงวดนี้ เอาไปให้พี่น้องได้ปลดหนี้ปลดสินได้บ่ครับงวดนี้
ว่ามันต่ำอยู่แล้วบัดนี้
ฮะ
มันพอศึกษาดีไหม
เอางวดบ่ครับ
พอสักษาจังไดค่ะ
งวดนี้สิต่ำได้บ่ครับหลวงตา
ต่ำอยู่บ่ติ
ว่าซะแล้ว
งวดก้อนสากงวดนี้สิต่ำอยู่ติครับหลวง
พี่น้อง
เออ
ตา
มันพอสักๆนี่มันบ่ครับงวดที่ผ่านมา
แม่น
งวดนี้สิต่ำตึงหรือบ่
ว่ามันเอาอยู่แล้ว
ฮะงวดนี้หลวงตาให้เด่น10
10ว่ะ
10หล่อนๆ
10 <laughs> มันสิไป
10
มันสิต่ำตัวใดเนาะหลวงตา
10นี่จับคู่เลยบ่ค่ะ หรือว่าเป็นเลข
มันไปตัวหนึ่งแล้วเกียร์มันก็ต้องเอาคำไม่ชินอาจจะขึ้น11คำว่าที่กติมานี่
ค่ะ
บ่ขึ้นทางหน้าขึ้นทางหลังเนาะหลวงตา
แม่นมันติไปตัวหนึ่งเลขเด่น
ผมว่าให้วิเคราะห์เลขเด่นหลวงตานี่แหละ
เออ
แม่น
ครับให้เลขเด่นหลวงเพราะว่าให้หลวงตาให้เด่นมันเนี่ย
เด่น
จังหวะที่ผ่านมาหลวงตาให้เด่นตัวไหนนะครับ
มันจะมี2กับ3มันออกอันนี้แต่ว่ามันหมู่นี่มันถือกันนี่แต่ว่าดึงบอันนี้หมู่นี่
อืมหมู่เด่นบนนี่บ่ครับ
เออเด่นบนนี่ตัวนี้มันจะเป็นเด่นบนนี่ตัวนี้เด่นล่างมันจะดึงใส่กันเอา
มันสิดึงใส่กันเอาเนาะครับเนาะ
เออดึงใส่กัน ตัวนี้หมู่เด่นนี่แล้วก็เด่นเด่นมันก็โกงกันกับตัวนี้เด่นตัวเด่นเออ
ดึงใส่กัน
ดึงล่างขึ้นบนดึงบนขึ้นล่าง
ดึงสลับไปสลับมานี่ครับหลวงตา
แม่น
อ๋ออันนี้เลขตังเลขลับบ่
ให้วิเคราะห์เลขเด่นเรานี่แหละขึ้นแต้มลงแต้มแค่นั้น
แม่น เออ
นะครับเลขเด่นหลวงตาแต้มนี่เด่น 10ครับเด่น10
แต่ขึ้นทางหน้าก็จะเป็น
20
20ขึ้นทางหลังก็จะเป็น
11
11 11
11นี่เลขเด่นหลวงตา
ให้วิเคราะห์แต่เลขเด่นเนี่ยแหละครับ
หลวงตาแต้ม เด่น10ถ้าขึ้นข้างหน้าก็จะเป็น20ถ้าขึ้นข้างหลังก็จะเป็น11
แม่น
แม่นบอกหลวงตา แค่นี้นะเนาะ
ตัวนั้นแล้วมีตัวนั้นแล้วเรียกจุ่มมูนี่ออกในนี่แท้ๆล่ะ
ฮะ
ออกเลขนี้แท้ๆ
แม่น
เด่นบน036กับ128ถือแท้ๆครับหลวงตาในเนี่ย ในเด่นบนนี่นะ บ่ตัวใดก็ตัวหนึ่งมันบ่ครับ
แม่น
นี่เด่นบน036กับ128นะครับ
เอาพี่น้อง เบิ่งนี้นี่ก่อน42 46 48 10 15 18เด่น10ดูเด่นบน
แต่ว่าคนมาเอาแล้วเนี่ย
โอ้
มาเอาเลย
ไทบ้านมาเอาไปแล้ว
คนมาเอาแล้ว
คนก็ตามดีเลย
หลวงตามีนิมิตฝันบ่ค่ะ
จนนะ
หลวงตามีนิมิตฝัน
บ่เอานี่เลยเฮ็ดซื้อเลยอย่างเดียวเลยบ่ต้องเอาความฝันแล้ว
ความฝันนี่มันบ่แม่นปานใดแม่นบ่ค่ะ
แม่น
สู่คำนวณบ่ได้เนาะค่ะหลวงตา
แม่น
คำนวณออกมานี่ค่ะแม่นแน่น ขึ้นแต้ม ก็ขึ้นแต้มเดียว
ขึ้นแต้มลงแต้มแล้วก็มันติดกันเถอะละ
แต้มเดียวเท่านั้น
เออ
คันบ่เป๊ะๆเลยเนาะค่ะ
คันมันบ่ถือมันบ่ถือต้นหมู่นี่มันสิมาตำหมู่นี่กันเฮาดึงเป็นนี่ ดึง
เลขเด่นน่ะบ่ค่ะ
เออเลขเด่น มันจะออกในเครือข่ายนี่
หลวงตาว่าดึงใส่กันเอา
ดึงอันนี้เลย
ซื้ออย่างเดียวเราว่า
แม่น
บ่ต้องฝัน
บ่เอาความฝันมา
ให้พี่น้อง FC ดึงใส่กันเอาเด้อนะครับ
ความฝันมันบ่ปานใด
แม่น
เนาะค่ะ สู่คำนวณเอาบ่ได้
เออ ออกปั๊บเฮ็ดปั๊บเลยเด้
ค่ะ
ออกปั๊บเฮ็ดปั๊บดึงออกมาเลยเสียงปั๊บปะ
เสียงปุ๊บปะค่ะ
เสียงปุ๊บปะ
<laughs>
อันนี้เป็นเลขเด่น
เลขเด่น
เอา6ตัวนี้จับใส่กันหมุนไปหมุนมา
ให้เฮาดึงสิดึงสิ
ค่ะ
มันจะดึงมาสิเอาเร็วถ้าเฮาสิมักมันเจาะเพิ่นเด่นให้แล้วนี่เฮา
ค่ะ
ได้ตัวมาก็เด่นใส่เลย
แล้วแต่สิดึงใส่ตัวใดเนาะหลวงตาเนาะ
เออเดี๋ยวจะสิเด่นใส่ มันก็ยังมีมันยังมีมา7มี8อยู่ตินะ17 18ที่เก่าอยู่ติ คันเฮาว่าบ้ามันสิมา8เลยดึงหนึ่งว่าใส่ป๊อเลยดึงซุ่มเด่นนี่มาเขามาใส่เด่นหมู่นี่ นี่ตัวมันเด่นนี่เขาจะกับ80แต่มันจะไป
อ๋อ คันเน้นคันว่า มันสิมาเด่น คันเพิ่นว่าแปดยั่งกะเอาหนึ่งกับศูนย์นี่ไปใส่
เออ 1กับ 0 ใส่เลย
1 กับ 0 ใส่
1808 แม่นบ่ค่ะหลวงตา
เออ แมน
โอ้เนี่ยเด้หลวงตาก็ยังจับให้18อยู่เนาะค่ะ
18
นี่สิมันยังมาอยู่สินี่ เออ
18ก็ยังมาเนาะหลวงตา
เรียกไว้ตัวนี้นี่มันก็ยังมาอยู่นี่
ยังมาอยู่
เมื่อเขาก็ดึงเปลี่ยนมันเต้นมาจะได้มาพี่เอานี่นี่
ค่ะเต้นข้ามสองไป
เต้นข้ามไปเนี่ย
อ่ะอันนี้คือที่จับคู่หลวงตาจับคู่
จับแล้ว
จับแล้ว
จับออกแล้วจับออกมาแล้ว มูนี่จับออกมา
อัน
มันก็จับมาจากนี่ละนี่
ค่ะ
จับมาจากนี่ของเขามีศูนย์ของเขาก็มีศูนย์
ค่ะ เลขเด่นมันสิมีทั้งหมดหกตัวมีศูนย์
แมน
มีสาม
แมน
มีหก แล้วก็มีหนึ่งมีสองมีแปดเนาะค่ะ
มี 8
จ้ะ
แต่ว่าผู้ใดว่า โอ้จับเอาบ่เป็นก็เอาตัวที่หลวงตาจับให้จับคู่ให้
จับให้นี่
อ่ะหลวงตาเพิ่นก็จับให้แล้วเนาะค่ะบาน อ่ะนี่ หลวงตามีเด่นสุดๆให้บ่ค่ะ
ก็ตัวนี้เลย
10 นั่น
เด่น 10
เด่นศูนย์ แต่ว่าโดดเนี่ยแล้วมันจะได้ออกเดี๋ยวหรอ
10ตอนหลอนมาครับหลวงตา
10 หล่นๆแล้ว
เอาก็ติดสี่แล้ววัน10เป็นติ
อ่า จับตาเบิง10หลอนๆนี่
ครับ
เพราะว่าหลวงตาว่า ขันบ่มาตรงๆมันก็สิขึ้นแต้มลงแต้ม
แม่น
ขึ้นไปขึ้นตัวหน้าก็สิเป็น20คันขึ้นตัวหลังก็สิเป็น11เนาะค่ะหลวงตา
แม่น ผู้ลางคนว่า เอามาถือมือแหกหน้าขวนตัวนี้ว่าซั่นคงแค่ว่าซั่นว่า
โอ้
มือเพิ่นแหกหน้าขวนตัวเนี่ย
วันที่10บ่ค่ะ
แม่นไปเบิ่งเด้อเขาผู้เขาเบิ่งนะแต่ว่าบ่เบิ่งดอก มันกงเขาก็แหกหน้าขวนเพิ่น
ค่ะเพิ่นว่า
เออ
มันตรงกันที่จ้า
บันแหกหน้าขวน
บ่ต้องอย่างมากมายครับพี่น้อง10หลอนๆขึ้นแต้มลงแต้ม
พิจารณาตัวเด่นดีๆ
นะครับ
ครับ
มันเฮ็ดมาบ่ทันได้เจอเลยกำลังมาเจอนี่คิดบ่
สำหรับแนวทางหลวงตาแต้มนะครับ
โดนแล้วเนาะค่ะ
วิเคราะห์ตัวเด่นก็พอนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ
แม่น โดนแล้วนี่
มันก็พอ
เด่น
ผู้ลางคนที่บ่ได้ว่าคลิปเขาบ่ให้ออก
10 นะครับเด่น 10 FC ก็ให้ไป
แต่ว่าราคาหยังก็สิบ่ให้ออก
ตัดเอานะครับ
ออกไปที่เก่าเนาะ
เพิ่มแต้มลงแต้มกันนะครับเนาะ
เออ
ขึ้นแต้มก็จะเป็น20นะครับขึ้นทั้งหน้า20ขึ้นทั้งหลังกัน11นะครับแค่นี้นะครับเนาะสำหรับแนวทางหลวงตาแต้มนะครับ เน้นไปที่ตัวเด่นนะครับผม10 11 20แค่นี้เองนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกับเพียงนะครับ1ไลค์1แชร์1การกดติดตามนะครับ
ที่ตามสองตัวนี้นะ 48ก็18นะ
โอ้บ้านมาคิด